สีเขียวนะคะจะช่วยในเรื่องของอ่าความ อะไรนะ <laughs> สมองสมองตันนะคะ จะช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งเงินทองไหลมาเทมานะ วงนี้จะอยู่ในตะกร้าที่สองค่ะ หมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลขที่สามสิบเก้านะคะสำหรับวงนี้นะ สีเนี่ยจะสวยมากๆเลยค่ะคุณพี่ โอเคนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมารับชมเป็นแหวนวงนี้กันต่อเลยสำหรับวงนี้ที่แม่ค้าจะให้รับชมนะคะ คุณพี่เขาเนี่ยจะเป็นแหวนทรงโอ่งค่ะ เป็นโอ่งสีขาวนะคะ เรารับชมเป็นเขียวแล้วเราก็มารับชมเป็นขาวกันบ้างค่ะพี่สำหรับสีขาวนะคะเขาจะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยมีโชคมีลาภนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินค่ะ แล้วก็มีเป็นลายเขียวแบบนี้ด้วยนะคะ ลายเขียวๆแบบนี้นะคะ คุณพี่เขาเนี่ยอ่าเขียวกับขาวผสมกันแบบนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับในเรื่อง